วันนี้จะเสนอวิธีการ Record ข้อมูลจาก SCADA ไปไว้ใน SQL Server โดยไม่ต้องเขียนสคริปต์อะไรทั้งสิ้นนะครับ โดยปกติทั่วไปแล้ว Iconics GENESIS 32 TrendWorX 32 เนี่ยนะครับ TrendWorX จะเป็นโมดูลของ GENESIS 32 ที่ใช้ในการ Logging ข้อมูล เพื่อเก็บไว้ใน SQL Server Microsoft Access MySQL และฐานข้อมูลอื่นๆนะครับ เพื่อที่จะสามารถนำมาพลอตเป็นกราฟ History Trend Real Time Trend ดูย้อนหลังทำ report อะไรได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเก็บเป็นตาราง SQL ในรูปแบบง่ายๆ ที่ไม่ใช่ format ของ Iconics นะครับ เพราะว่า Iconics เนี่ยเราจะเอามาโชว์เป็นกราฟ Trending นะครับ ทั้ง Real Time Trend History Trend สามารถ Export ออกเป็น CSV ไฟล์ได้นะครับ แต่ว่ารูปแบบเนี่ยการเก็บข้อมูลจะเป็นแบบเฉพาะของ Iconics แต่ถ้าเราต้องการที่จะเก็บเป็นรูปแบบตารางง่ายๆ เราทำได้ดังนี้ครับ ก่อนอื่นให้ไปดูวิดีโอในการเก็บสัญญาณด้วย TrendWorX 32 ซะก่อนนะครับ เราในขั้นตอนนี้ซึ่งเป็นขั้นตอนที่จะเก็บข้อมูลหรือแปลข้อมูลจาก structure ของ Iconics ไปเป็น SQL table หรือ MS Access table ง่ายๆนะอันนี้เราจะทำต่อจากของ TrendWorX นะครับนี่ผมอนุมานว่าท่านผู้มีเกียรติสามารถที่จะเก็บข้อมูลไว้ด้วย TrendWorX 32 Logger Configurator เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้ให้ไปดูวิดีโอที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับให้สังเกตว่าเราเก็บข้อมูลไว้ที่ไหน ไว้ที่ primary data source ก็คือ ODBC อะไร หรือ SQL Server อะไรนะครับ นี่คือชื่อของ ODBC ที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ อันนี้คือสัญญาณทั้งหมดที่เราเก็บไว้นะครับใน TrendWorX 32 Logger Configurator และตอนนี้ TrendWorX กำลัง start อยู่ อันนี้มันจะเก็บสัญญาณต่างๆนะครับ ไว้ในฐานข้อมูลที่เราระบุ หรือใน ODBC ที่เราระบุ โดยที่ Data Collection ก็คือ 10 วินาทีที่ผมตั้งไว้ แล้วก็ทุกๆ 3 วินาที 30 วินาที ก็จะเอาข้อมูลที่เป็นก้อนเหล่านี้นะครับ ไว้ในฐานข้อมูล นั่นคือมันจะมีความละเอียดของสัญญาณ 10 วินาที พอครบ 30 วินาทีปุ๊บ ก็เอาเป็นก้อนข้อมูลที่เก็บไว้ในช่วง 10 วินาที 10 วินาที 10 วินาที 3 ครั้งนั้น ไปไว้ในฐานข้อมูลนะครับเอาละครับ ทีนี้เราถึงเวลาที่เราจะแปลงข้อมูลที่เก็บไว้ในฐานข้อมูลนั้นเป็น Simple Table ก่อนอื่นเราเปิดไปที่ TrendWorX Report นะครับ โดยที่ไปที่ Iconics GENESIS 32 TrendWorX 32 แล้วก็ TrendWorX 32 Reporting เปิดขึ้นมานะครับ นี่คือหน้าตาของ TrendWorX 32 Reporting จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนแรกยังไม่มี Report ผม delete ทิ้งไปก่อน จะเป็นหน้าเปล่าๆ แบบนี้นะครับ ทีนี้เราสร้าง report ใหม่ขึ้นมาโดยคลิกตรง add report นี่คือหน้าต่าง general หลังจากที่คลิก add report เข้าไปแล้ว ตั้งชื่อ report นะครับ เช่นเป็น my table อันนี้คือเราจะแปลงข้อมูลที่เก็บไว้ในฐานข้อมูลของ TrendWorX32 Logging Configurator นะครับ Logger Configurator เป็น SQL Table หรือ MS Access Table แบบง่ายๆ ชื่อ target ก็ตั้งชื่อเดียวกัน เช่น my table แล้วใส่เครื่องหมายถูกตรง enable ทำไมเราต้องใส่เครื่องหมายถูกตรงนี้ด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่นะครับ report ตัวนี้ หรือการทำงานที่จะแปลงเป็น table ตัวนี้จะไม่ถูกนำไปใช้งานนะครับ ดังนั้นเราสามารถมีหลาย report ได้ เราเลือกได้ว่าจะ enable report ตัวไหน ทีนี้เราคลิก next ต่อไป เขาจะถามว่าเราจะเอา data source มาจากที่ไหน ก็คือที่เดียวกันนะครับ ที่เดียวกันกับฐานข้อมูลของ Trend Logger Configurator นั่นเอง Trend Logger Configurator เก็บข้อมูลไว้ที่ไหน เราจะดึงข้อมูลจากตัวนั้นมาประมวลผลเป็น Simple Table ของเรา ดังนั้นเราคลิกตรง DSN ตรงนี้ หรือ Data Source Name ตรงนี้นะครับ ไปเลือก DSN ที่เราระบุไว้ ODBC ที่เราระบุไว้ใน Trend Logger Configurator ถ้าเราจำไม่ได้เรากลับไปที่ Trend Logger Configurator แล้วดูตรงกิ่งของ Configuration นะครับ มันจะมีบอกว่า Primary Data Source ชื่อว่าอะไร ชื่อว่า TWX Log 4 ซึ่งเราสร้างไว้นะครับ นี้เราก็เลือกตรง tab Machine Data Source นะครับ หรือ File Data Source แล้วหา TWX Log 4 เจอแล้วนะครับ คลิกโอเค อันนี้แหละครับ เราดึงข้อมูลมาจากฐานข้อมูลนี้ ซึ่งเป็นฐานข้อมูลเดียวกันกับ Trend Logger Configurator นั่นเอง ทีนี้เมื่อเราคลิกปุ่ม Database Group เราก็จะเจอกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่ม G1 นะครับ นี่ครับ Configuration ที่ชื่อว่า G1 อันเดียวกันเลยนะครับ จากนั้นคลิกโอเค แล้วก็คลิกปุ่ม Group เราก็จะเจอกลุ่ม Group ที่ชื่อว่า Log 1 นะครับ นี่ครับ กลุ่มที่ชื่อว่า Log 1 ที่อยู่ใน Trend Logger Configurator คลิกโอเค จากนั้นเราคลิกที่ปุ่ม Tag แล้วก็จะเจอ tag ทั้งหมด เรา add เข้ามา จากนั้นก็คลิกปุ่ม next ต่อไปนะครับ การประมวลผล Data เราจะเลือก last raw average min max อะไร แล้วแต่เรา แล้วแต่ความต้องการ ในที่นี้ผมเลือก last ก็คือเอาข้อมูลล่าสุดมาครับ และประมวลผลทุกๆกี่วินาทีให้เท่ากับ collection rate ถ้าเราจำไม่ได้ไปดูใน collection rate นะครับ จะเห็นว่า collection rate ของเราคือ 10 วินาที เราต้องการข้อมูลดิบ 10 วินาทีนี้มาเลย เพราะฉะนั้นใน Trend Report เราก็ระบุเป็น 10 วินาทีเช่นเดียวกัน แต่จะเอาข้อมูล 10 วินาทีนี้ไปเก็บไว้ใน Simple Table ของเรานะครับ จากนั้นคลิกปุ่ม next ต่อไป นี่แหละครับคือ target target ก็บอกว่าเราจะเก็บข้อมูลที่ประมวลผลได้นะ เอาไว้ในรูปแบบอะไร ไว้ใน database table text file หรือ Excel file นะครับ โดยปกติทั่วไปลูกค้าของผมนะครับอาจจะมีอยู่ 2 รูปแบบคือ database table กับ Excel table Excel table เนี่ยจะมากที่สุดก็คือออกมาเป็น report Excel เลย จะ generate ให้เลย แต่ที่นี้ผมจะเสนอวิธีการ generate ตัว database table เพราะว่าวิธีการ generate Excel table มีอยู่แล้วในวิดีโอของ EDA นะครับในการแสดงการสร้าง report แบบ Excel อันนี้เราจะเลือกเป็น database table เราจะสร้างรูปแบบง่ายๆ table ง่ายๆ เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ใน SQL Server ทีนี้เขาก็จะถามเราว่า DSN ที่จะใช้เก็บ table ตัวนี้จะเก็บไว้ที่ไหน data source name จะเก็บไว้ที่ไหน ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วเลือก machine data source ถ้าเกิดว่าผมยังไม่มี DSN นะครับ หรือ data source name นะครับ เราสามารถคลิกปุ่ม new เลือก system data source คลิกปุ่ม next ต่อไป เพื่อไปเลือก driver ว่าจะเก็บไว้ในรูปแบบ SQL Native Client เช่น Microsoft SQL 2000 2005 2008 Express อันนี้เลือก SQL Native Client ครับ แล้วก็ next ต่อไปเรื่อยๆ เป็นการสร้างตัว DSN ขึ้นมา แต่ทีนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมจะเก็บไว้ในตัวที่ชื่อว่า AWX เก็บไว้ในนี้ผมสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับ new ขึ้นมาใหม่เลย แล้วเลือก System Data Source คลิกปุ่ม next จากนั้นก็เลือกเป็น SQL Native Client คลิกปุ่ม next ต่อไป finish และตั้งชื่อ DSN เช่นเป็น my simple table จากนั้น SQL Server ผมใส่เป็น local SQL Express เพราะนี่ผมใช้ SQL Express นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันฟรี จากนั้นคลิกปุ่ม next ต่อไป เมื่อกี้นะครับใน local เนี่ย ในวงเล็บเนี่ยก็คือคำว่า local นะครับ แล้ว backslash แล้ว SQL Express จากนั้น next นะครับ เลือก with Windows Authentication หรือว่า with SQL Server Authentication นะครับ ถ้าเป็น Windows Authentication ก็คือเราที่เป็น user อยู่มีสิทธิ์ใช้งาน แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ SQL Server Authentication นะครับเราต้องมี username และ password ของ SQL Server ตัวนั้นนะครับ อันนี้ผมใช้ SQL Server ที่อยู่ในเครื่องของผมเองอยู่แล้ว ผมมี user นะครับ ผมใช้ Windows Authentication คลิกปุ่ม next นะครับ จากนั้นเลือก Database ของเรา เช่นผมเลือกเป็น AWX log นะครับผมเข้าไปดูใน AWX log ก่อนใน SQL Server นะครับ มี table นี้อยู่หรือยัง ยังไม่มี table ที่ชื่อว่าตัว my simple table นะครับ ซึ่งเป็นชื่อ target ของเรา ผมเก็บไว้ใน Database ที่ชื่อว่า AWX Logs นะครับ จากนั้นคลิกปุ่ม next finish test data source ดูนะครับ test data source ดู successful นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ my simple table ซึ่งเป็นชื่อ TSN ของเราขึ้นมาแล้วเพื่อจะเชื่อมโยงไปยังฐานข้อมูลที่ชื่อว่า AWX Log นะครับ นี่ครับ อันนี้คือขั้นตอนในการระบุ target ก็คือที่เก็บนะครับ จากนั้นคลิกปุ่ม next ต่อไป เดี๋ยวกันนิดนึงนะครับ ตรงเมื่อกี้ตรง target นะครับ มันจะมี option ให้เลือกว่า create report with date หรือว่า overwrite report หรือว่า append 3 อย่างนี้ต่างกันดังนี้ครับ create report with date คือสร้าง table ใหม่ขึ้นมา แล้วตามด้วยชื่อของ วันเวลาที่สร้าง table ขึ้นมา อันนี้มันจะสร้างใหม่ทุกๆ ครั้งนะครับ แล้วเติมวันเวลาเข้าไป ส่วนอันที่ 2 ก็คือ ทับเลยนะครับ ทับข้อมูลเดิมเลย ทับ table เดิมเลยนะครับ แต่อันสุดท้ายคือเอาไปต่อข้อมูลเดิม เราจะเลือกแบบเอาไปต่อข้อมูลเดิม แล้วเราก็จะ remain ข้อมูลนี้ไว้นะครับ เป็นเวลา 6,000 วัน นะครับ เป็นต้น ได้ถึง 3,650 3,650 วันนะครับ จริงๆ ในการใช้งานคงไม่ถึงหรอกนะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่ม next ต่อไป แล้วเลือกว่าเราจะ ให้มีการสร้าง ตัวข้อมูลเนี่ย ตัว simple table เนี่ย เอาข้อมูล กับเอาข้อมูลใหม่เนี่ยไปต่อไว้ต่อไว้ต่อไว้ ในตารางเดิมนะ ทุกๆระยะเวลาเท่าไหร่ ผมเลือกเป็น periodic นะครับ ให้มันทำงานอัตโนมัติ แล้วคลิกปุ่ม change เข้าไป ให้ทำงานทุกๆ 1 นาที หรือว่าเท่าไหร่เราสามารถระบุได้นะครับ เช่นในที่นี้ผมต้องการให้ทำงานทุกๆ 0 ชั่วโมง แล้วก็ 1 นาทีนะครับ ทุกๆ 1 นาทีมันจะเอาข้อมูลไปต่อไว้ต่อไว้ใน table เดิม นะครับ แล้วก็คลิก 6 โมงนะครับเป็นตั้งแต่ 6 โมงเป็นต้นไป ทุกๆ 1 นาทีนะครับ เอาข้อมูลเก่าไปต่อไว้ เอาข้อมูลใหม่ไปต่อไว้ใน table เดิม คลิกโอเคออกมา จากนั้นก็คลิกปุ่ม next ต่อไป ตรงนี้ time span นะครับ time span จะสังเกตว่าเมื่อกี้ เราให้มีการทำอีเวนต์ทุกๆ 1 นาทีใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อมูลของเรา มันจะมีความละเอียด 10 วินาที นะครับ 10 วินาที ดังนั้น time span ของเราก็ควรจะเป็น 1 นาทีด้วยนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันจะเอาไปต่อข้อมูลเดิมทุกๆ 1 นาที นะครับ ทุกๆ 1 นาทีไม่ใช่ทุก ๆ 10 วินาที ดังนั้นเราจะต้องมี time span 1 นาทีด้วย เพื่อเอาข้อมูลในช่วงที่ยังไม่ได้เก็บไว้ 1 นาที เอามาด้วยนะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่ม finish ทีนี้เข้าไปตรวจสอบว่าเราได้ กำหนด length ถูกต้องแล้วหรือยัง โดยปกติทั่วไปที่แท็บ length นะครับ length หรือ time span ของเราเนี่ยนะครับ มันจะเป็น 0000 ถึงแม้ว่าเราเมื่อกี้เราจะกำหนดเป็น 1 นาทีไปแล้วนะครับ ให้เราใส่มาอีกครั้งหนึ่งเป็น 1 นาที คลิกโอเค ทีนี้เข้าไปดูใหม่ เป็น 1 นาทีแล้วนะครับ schedule ก็ทุกๆ 1 นาทีนะครับ เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเป็นต้นไปครับ target อันนี้คือที่เก็บข้อมูล report ข้อมูลแบบ last นะครับ อันนี้คือเอามาจากแหล่งข้อมูลไหนนะครับ กรุ๊ปอะไร กรุ๊ปย่อยอะไร ชื่อแท็กอะไร อันนี้คือชื่อของ table นะครับ หรือชื่อของ report ชื่อว่า my table อันนี้มันจะสร้างขึ้นมาในฐานข้อมูลที่เราระบุก็คือใน AWX log นะครับ อันนี้ตอนนี้ยังไม่มี table ที่ชื่อว่า my table นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค นี่เราไปที่ตัว TrendWorX32 Configurator อันนี้ตอนนี้ start แล้วนะครับ นี้เราก็ทำการ start ตัว report ของเราบ้าง ตอนนี้ status เป็น normal เราต้องรอไป 1 นาทีนะครับ เมื่อผ่านไป 1 นาทีนะครับ มันก็จะมี status บอกว่านะครับ last run เมื่อไหร่ next run ครั้งต่อไปเมื่อไหร่เนี่ยครับ อันนี้ก็จะมีแสดงว่ามีการสร้างฐานข้อมูลขึ้นมาแล้ว เมื่อเราเข้าไปดูใน Database ที่ชื่อว่า AWX log เราก็จะเจอ table ที่ชื่อว่า myTable ซึ่งเราระบุไว้นะครับว่าให้สร้าง report ที่ชื่อว่า myTable ขึ้นมา แล้วเราลอง open table เข้าไปดู เราก็จะเจอข้อมูลดิบนะครับทุกๆ 10 วินาที มีการเก็บไว้นะครับทั้งสัญญาณ random และสัญญาณสายที่เราระบุไว้ อันนี้ก็จะเป็น simple table ง่ายๆนะครับ ที่มีการระบุไว้ว่าจะให้ประมวลผลจากฐานข้อมูลของ SQL ของ TrendLog เอามาโชว์แบบ Table ง่ายๆ เป็น Simple Table แทนที่จะโชว์เป็นแบบ Excel นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ